ครับวันนี้ ทางตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนาหรือตอกไม้ไผ่นะครับ ก็มาเหลางานก้านลานนะครับแต่วันนี้จะเป็นก้านลานแห้งนะครับ แต่ที่ผมชอบคือก้านลานสดนะครับจะเหลาง่ายนะครับ แต่ตอนนี้คือก้านลานสดผมยังไม่ได้สั่งเข้ามานะครับก็ มีก้านลานแห้งเหลืออยู่นะครับ ก็เลย เอาก้านลานแห้งนี่นะครับมาเหลานะครับ แต่เนื้อไม้ดีมากเลยนะครับชุดนี้ ดำดีมากนะครับ เหลามาได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาผ่ากันนะครับมา เริ่มเลยนะครับ เสียวหน้าเสียวหลังนะครับ ผ่ายังไม่ได้เลย เนี่ยไม่ได้จักอันนะครับ เสียวหมดนะครับเสียหมดนะครับ ก้านลานแห้งนี่จะทำยากมากนะครับ ผ่าไม่ได้สักอันเลยนะครับเดี๋ยวลองอีกนะครับ เอาได้ไม่ได้เดี๋ยวลองเหลาดูนะครับ เสียวหน้าเสียวหลังหมดเลยนะครับเมื่อกี้นี่นะครับ ได้ไม่ได้ก็เหลาไปนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับอันไหนไม่ได้ก็ทิ้งนะครับ แต่ว่าไม้นี่งามมีดีนะครับดำปื้ดเลยนะครับ แต่งไปนะครับ มันก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะครับ เพราะว่าก้านลานแห้งเนี่ยทำยากครับ หินสุดนะครับ ของงานก้านลานก็คือทำจากก้านลานแห้งเนี่ยครับ คือมันเหลายากไม่ใช่อะไรหรอกครับ แต่ถ้าทำได้แล้วเหลาได้แล้วมันสุดยอดครับ บอกเลยนะครับ เดี๋ยวครับ